สวัสดีครับมื้อนี้ทีมงานแดนสยาม ได้มาทำไฟประดับอยู่ที่งานหมอลำ หกสิบ ปีมข.ขอนแก่นครับมื้อนี้อยู่หน้าเวทีของหมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์ครับหม้องนี้ครับโอ้ฝนตกมาสามคืนแล้วพี่น้องแต่ผมมาเฮ็ดไฟอยู่นี่ตากฝนซุมื้อไฟประดับก็มีทางเข้าแล้วก็กระจายนำงานครับอีกส่วนหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ใช้ก็เลยได้ออกกลับบ้านแล้วก็ทางหน้ามอกำแพงหน้ามอก็อยู่ประมาณที่แปดร้อยเมตรครับที่ดึงกระจายตามจุดแล้วก็ไฟนำบูธนำเต็นท์แหน่ล่ะครับอ่านี่ก็สถานที่ของวิธีแรกของหมอลำขวัญใจแฟนครับก็อาจสิจื้นแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นน้ำเป็นตมเบิดเลยอยู่นี่มีแต่ย่างลงภาวนาอย่าอย่าให้ฝนตกอีกครับมื้อแลงก็ซั้นนี่โอ้งานเราเริ่มมื้อแลงนี่ครับมีสถานที่นี่รถบ่ล่มครับแต่ว่าสถานที่ของระเบียบของใจเกินร้อยของเพชรลำเพลินอยากมีติดลมแหน่ครับมีของขวัญใจแฟนสถานที่อยาก <coughs> อยากอยากแก่นจักหน่อยแต่ว่าก็ฝนตกมาน้ำก็เต็มเด้อนี่ครับมีทางน้ำไหลนี่ไหลผ่าลงมานี่แหละครับพี่น้องถ้าอยู่ไฟประดับผมผมบ่ได้ลงมาอยู่ในเดือนนี้ที่แรกว่าสิลงมาเพิ่นก็เลยให้เพิ่นก็เลยบอกว่าให้เลือกเอาผมก็เลยขออยู่ข้างฟุตบาทดีกว่าอยู่ของข้างฟุตบาทดีกว่าก็ซั้นนี่มีลมแท้ผมว่าเทิงลมลมก็พอลมครับนี่ครับที่ใจแฟนมาเด้อมาให้กำลังใจพี่แมนเด้อพี่น้องเวทีเพิ่นอยู่ไกลกว่าหมู่ทางพู้นเป็นเวทีสามเวทีต่อกันเดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งในงานก็สิมีผู้สนับสนุนของน้ำสิงห์ครับน้ำดื่มสิงห์ผมก็มาลงไฟให้น้ำดื่มสิงห์นี่แหละครับพี่น้องนี่ครับนี่ต้นหนึ่งนี่ก็เป็นสวนสนุกประมาณนี้เนาะนี่ครับอยู่นี่เพิ่นกำลังเริ่มปิดทางแล้วเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งวิธีระเบียบนี่ครับทางเราก็มีสวนสนุกให้เล่นมีจุดน้ำดื่มสิงห์มีอาหารมีข้าวมีปลามีเรียบร้อยครับพี่น้องผู้ใดหิวก็มากินในงานได้ผู้ใดอยากเล่นเครื่องเล่นก็มาได้ครับ นี่ก็เป็นทางเดิน อันนี้สิเป็นเส้นผ่ากลางงานครับ เป็นร้านค้าร้านขาย ในงาน นี่ร้านค้าก็เริ่มทยอยมาแหน่แล้วครับ ภาวนาทยอยมาเต็มเด้อ ไฟจั่งสิได้แจ้ง เพราะว่าเขาขอไฟผมเสริมหม้องนี้อยู่ ผมบอกว่ามันต้องมี ต้อง ต้องมีค่าไฟเพิ่มขึ้นครับ แต่ว่าเขาก็ ก็หลายหุ้นเนาะ เออ คือว่าก็ ก็ ก็ให้เขาเจ้าตกลงกันก่อน คันเพิ่มก็คือเพิ่ม <laughs> ผมก็เฮ็ดบ่ได้ เที่ยผมเฮ็ดไปแล้วมันบ่ได้เงิน มันสิเกิดการผมลงทุนใหม่ เสีย เสียจุดนี้ไปจั่งซี้ ก็คือมันต้องเดินจากหน้างาน จากหน้าประตู มอเข้ามาสุดอีกฝั่งหนึ่งมันสิอยู่ที่ประมาณห้าร้อยเมตรครับ ที่ต้องดึงไฟแสงสว่างเข้ามา ทางนี้ไฟเพิ่นก็ลงกระจายจุดแล้วเพิ่นสิให้ใช้เครื่องปั่น ผมบอกว่าผมบ่ขอใช้ดีกว่า อ่า แต่ละจุดน่ะมันอยู่ห่างกันแรงครับ บ่ต่ำกว่าสี่ร้อยเมตรครับ แต่ละต้นที่อยู่ห่างกันเดะ อ่า เครื่องปั่นน่ะมันปั่นได้อยู่ล่ะครับ แต่ว่าสายไฟเราน่ะ เราต้องได้ซื้อใหม่ พอดีมันทางมอมันเป็นไฟหลวงครับ มันก็สิมี เขาก็สิลงให้ ลงให้ทุกต้นทุกต้นเป็นจั่งซี้ เออ บางตู้บางต้นก็มีเบรกเกอร์ อ่า ก็ดีไป ผมก็เอาแต่นาฬิกาลงไว้ให้จั่งซี้ อันนี้เป็นเวทีระเบียบครับ ระเบียบวาทะศิลป์ อ่า หันหน้า หันหน้าเคียงเคียง อ่า กับหอกาญจนาครับ หอหลังเต่าเขาเอิ้นของขอนแก่นน่ะ หันหน้าเฉียงเข้าหนทาง อันนี้ก็จื้นคือกันครับพี่น้องนี่มี โอ้ แฉะเบิดเลย ผมก็ย่างลุยตมลุยหยังทันได้ล้างเกิบดอก นี่ครับเมื่อกี้ก็ได้ย้ายต้นนี้แล้ว ย้ายจากข้างเวทีมานี่ บัดนี้อีกต้นหนึ่งเพิ่นก็ให้รื้อซะ เออ ว่าบ่ได้ใช้ผมก็เลยงงเลยนะ เป็นหยังคือบ่ประดับประดางาน ย้ายไปอยู่อีกจุดหนึ่งจั่งซี้ก็ได้เดะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นว่าให้ย้ายออกกลับบ้าน อะ โอเค ก็เลยเอากลับบ้าน เพิ่นว่าเพิ่นก็ให้คือเก่าเนาะ ให้คือเก่า ค่าเสียเวลาค่าติดตั้งคือเก่า เอ้า ดีไป นี่ครับระเบียบ เพิ่นมาตั้งเวทีแต่มื้อวานแล้วครับ คันแม่นเพิ่นบ่มาตั้งแต่มื้อวาน โอ้ เรียบร้อยเลย มีแต่ อั่น รอย มีแต่รอยรถล้มเด้อพี่น้องอยู่นี่ เป็นตาเอารถไถมาไว้ให้เพิ่นบ่ฮึ <laughs> เว้าหลายแล้วเอาคันละร้อยพอเนาะ เออ คันเพิ่นว่านำก็ดี นี่ครับโซน โซนร้านอาหารจะเป็น จุดขายน้ำ มีระบบปลั๊กให้กับของทีมงานแดนสยามไฟประดับครับ มีปลั๊กมีตู้ไฟให้เรียบร้อย อยากเสียบหยังก็เสียบตั่ว อืม เสียบหยังก็เสียบตั่ว นี่ครับ คันเราสิไปกระจาย คือนั่นมันบ่ได้ดอกมันฝน เดินไปเดินไปตอนนี้ ทางคณะแดนเซอร์หมอลำกำลังแต่งหน้าครับ แต่งตัว เพราะว่างานเราเริ่มทุ่มหนึ่งครับพี่น้อง บัตรละร้อยห้าสิบสามคืนครับ มีแต่หมอลำใหญ่ๆมาเลย มีแต่หมอลำใหญ่ของภาคอีสานมา ทุกคณะครับ สิมารวมตัวกันอยู่นี่คืนละสี่คณะครับ อืม พี่น้องลองมาติดตามเบิ่งเด้อ มื้อแลงคืนแรก ลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองมาเบิ่งครับ ถ้าเบิ่งมื้อเดียวก็บัตรละหกสิบบาทครับ เบิ่งได้สี่คณะ อ่า ถือคณะละ เท่าใดล่ะพี่น้อง ถือคณะละ อั่น สิบห้าบาทติ <laughs> ตั่ว คณะนี้สิบห้าบาท คณะนั้นสิบห้าบาทก็เป็นสามสิบ อือ อีกสองคณะ เออ แม่น ถูก ถูกคณะละสิบห้าบาท อันนี้สมมุติเบิ่งมื้อเดียวเดะ คืนเดียว อืม คันเบิ่งร้อย คัน คัน คันเบิ่งเบิดเทิงสามคืนก็ร้อยห้าสิบ ถูกคืนละห้าสิบบาทก็เฉลี่ยเบิ่งครับ หารออกเบิ่งถูกคืนละเท่าใด ถูกคืนละสิบเอ็ด สิบสอง หรือสิบเอ็ดบาท สิบสองบาทติ พู้นน่ะ โอ้ โคตรคุ้มเลยพี่น้อง คุ้มแรง เพิ่นเฮ็ดเต็มที่ครับ เล่นเต็มระบบคือกัน ฉากเต็ม ไฟเต็ม ระบบเสียงเต็มครับ การแสดงเต็มคือเก่า นี่ครับ นี่ของระเบียบ อ่ะ ผมสิพาย่างไปหา ใจเกินร้อยครับพี่น้อง ครับ ย่างมาจากหลังเวทีระเบียบ ก็เป็นหมอลำใจเกินร้อย เพิ่นว่าเดะ โอ้ย ผู้ใดมาเปิดเพลงอิหยังเนี่ย ก็สิบ่ติดลิขสิทธิ์ติบัดนี้ เดี๋ยวอนุญาตดึงสายไฟแป๊บหนึ่งครับ มีของขาผู้สาว ดึงสายมันบ่ดึงตึง นี่ครับ นี่ก็จะเป็นใจเกินร้อยครับ เละคือกันครับพี่น้อง เละคือกัน ผู้ใดว่าบ่เละ เฮ้ย ผมเห็นแล้วผมก็เหนื่อยแทนเพิ่นเนาะ ศิลปิน ทุกชีวิต เพิ่นก็ลำบาก เราก็ลำบาก บ่ว่าแต่เพิ่นล่ะ ผมก็คือกัน ลำบากคือกันครับ เฮ็ดไฟใส่กับฝนนี่แฮ่งบ่ถูกกันเลย นี่ครับนี่ อ่า เพิ่นก็ดึงออกมา ตู้กำลังขึ้นตู้ ระบบเสียงของครูเบียร์ รอบหอยคันครับ อืม คันแล้วเจ้าไป อั่น ลงน้ำมัน คันน้ำบ่ไหลเนาะก็คันแหล้วเนาะ <laughs> นี่ครับวิธีใจเกินร้อยหันลงน้ำครับพี่น้องหันลงหนองพู้นน่ะเออหันลงหนองหันใส่ไฟประดับต้นของผมพอดีต้นนี้ล่ะ เออหันลงน้ำพู้นละ คันหันใส่กันนี่ผมบอกเลยระเบียบนี่เอาบ่ได้เลยครับคุมบ่อยู่แท้อืมแม่นคุมบ่อยู่เดะ อั่นทางระเบียบเพิ่นสิเต้นน่ะนะนักดนตรีเพิ่นสิเต้นนะ <laughs> เพิ่นเพิ่นก็สิเต้นเทิงเวทีล่ะนะเออ บ่ได้ครับเราต้องหันออกจากกัน อันนี้ของบอยศิริชัย หมอลำใจเกินร้อยครับ อ่า นี่ครับกำลังรื้อนี่น้องรื้อไฟออกแล้ว รื้อไฟประดับต้นที่ว่าเขาบ่ได้ใช้ออกแล้ว บัดนี้ก็สิเป็นของวาจันเอ่อ เพชรลำเพลินโอ้ นี่ครับรถเพิ่นลงบ่ได้เพิ่นต้องเอารถมายืนเทิงๆนี่รถลำโพงของป๋าไพ ต้องเอารถมายืนเทิงๆคันซั้นลงไปก็เละคือกันครับ เละคือกันครับพี่น้องอยู่นี่ นี่ครับอันนี้ของเพชรลำเพลินครับกำลังตั้ง กำลังตั้งเวทีครับ นี่ครับต้นที่บ่ได้ใช้เอาลงเลย เอากลับเลย ครับ ของเพชรลำเพลินกำลังตั้งอันนี้เป็นเวทีกลางครับนี่ มันก็สิมีลำมีหยังแหน่อยู่ในนี่ล่ะเออ เพชรลำเพลินกำลังตั้งครับพี่น้องเอาจั่งใดก็มื้อแลงจั่งมาติดตามเบิ่งเด้อ ผมก็สิขอไปบ้านจักคราวก่อนเอาของไปไว้ก่อนเดี๋ยวผมสิมาใหม่ มื้อแลงสิมาใหม่สิมาเบิ่งใหม่ เป็นจั่งใด โอเคครับผมก็จะขอจบคลิปอยู่ที่เวทีเพชรลำเพลินนี่ละอ่า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องมื้อแลงมื้อแลงพ้อกันใหม่มื้อแลงนี่รถเวทีโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานแดนสยามไฟประดับหรือว่าทีมงานแดนสยามพาเพลิน อินดี้ จั่งใดก็รอติดตามตลอดไปครับพี่น้องสวัสดีสวัสดีครับ